สวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ เวลาประมาณ 4-5 โมงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการบันทึกภาพนะครับ นี่เป็นสวนนะครับ สวนต้นไม้นะครับ ที่ปลูกไว้ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็ประมาณเนื้อที่ งานสองงานนะครับ ผมก็ได้ทำการติดตั้งระบบ รดน้ำนะครับรดน้ำให้กับต้นไม้นะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายต้นอยู่นะครับ ก็มีหลักๆก็มีต้นส้มโอแล้วครับ ประมาณ 2-3 สายพันธุ์นะครับ ที่ปลูกก็มี ส้มโอพันธุ์นะครับทับทิมสยามนะครับ ส้มโอขาวน้ำผึ้งส้มโอขาวใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะครับน้ำหอมนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะครับฝรั่ง นี่ต้นนี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ก็วางระบบใช้ท่อ PE นะครับ เช้าๆนี่นะครับ ผมก็จะทำการติดตั้งระบบให้ทำการลดนะครับ แปลงด้านบนนี้ก่อนนะครับ ก่อนเพื่อนเลย นะครับ เครื่องเขาก็จะทำการลดนะครับ อัตโนมัตินะครับ เมื่อเครื่องนะครับเมื่อปั๊ม บาดาลโซลาร์เซลล์เขา มีกำลังไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เพียงพอเขาก็ทำการดูดน้ำนะครับ ขึ้นสู่แท้งแท้งก็ จะปล่อยน้ำลงมาลดนะครับเองอัตโนมัตินะครับ แปลงด้านบนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส้มโอพันธุ์ ทับทิมสยามนะ ส้มโอนี้ปลูกประมาณด้านบนนี้นะครับ ปลูกประมาณ 5-6 ต้นนะครับ นี่กล้วยหอมทองนะมะพร้าวก็ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับนี่ก็เป็น ส้มเขียวหวานนะครับ ก็ทำการติดตั้งโดยใช้หัว น้ำหยดนะครับ ก็เพียงพอแล้วครับข้างๆนี้ก็จะ ปลูกนะครับ เม็ด ฟักทองนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ต้นนี้เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ทำการ เอาไม้ค้ำไว้นะครับ เขาก็เลยหักนะครับ นี้ค้ำไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นกล้วยหอมทองนะ ครับ ก็ปลูกนะครับที่ชอบนะชอบกินอะไรก็ปลูกนะครับ แปลงด้านบนนะ ที่พักเถียงนานะครับเถียงนา นี่ก็ส้มเขียวหวานนะครับ ถัด ไปอีกก็เป็นละมุดครับละมุด ถัดไปก็เป็นกอไผ่นะครับ กอไผ่นี่ก็ปลูก3สายพันธุ์นะครับก็มีไผ่บงหวานนะครับกินหน่อสดนะครับ หน่อสดได้นะครับ อันนี้ไผ่พันธุ์ไผ่กิมซุงนะครับกิมซุงนะครับ นี่ก็ไผ่บงหวานนะครับไผ่บงหวาน ถัดมาอีกก็เนี่ยมีกอเดียวนะครับไผ่ลวกหวานเนี่ยที่ลำใหญ่ๆกว่าไผ่บงหวานนะครับ ก็นำมาปลูกไว้นานแล้วนะครับเขายังไม่แตกหน่อขึ้นมาเลยนะครับปลูกได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วครับเนี่ยยังไม่แตกหน่อนะครับ นี่ก็เป็นไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงนี้บริเวณนี้ก็ปลูกประมาณ 7-8 กอได้ครับ นะครับ ส่วนไผ่บงหวานก็ประมาณ 4-5 กอครับ นะครับอันนี้เป็นที่พักนะหลังที่พักอันนี้เป็นเถียงนานะครับเถียงนานะครับ บ้านผมเรียกเถียงนานะที่พักนี่นะครับภาษาอีสานนะครับ มีการนะครับนำเสนอนะครับไม่รู้จะนำเสนออะไรนะครับ ก็วางระบบน้ำไว้หมดแล้วนะครับหลังจากวางระบบน้ำเนี่ย รู้สึกว่าต้นไม้นะครับที่ทำการปลูกไว้นี่เขาจะ เริ่มแตกยอดดีนะครับ ผลการตอบสนองเขานะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ลดเองนะครับใช้ระบบลดนะครับ เมื่อเราตั้งระบบลดเขาก็ลดทั้งแปลงนี่แหละครับนะครับลดได้ทั้งแปลงจากนั้นเมื่อเรามาถึงนะครับมาถึง เถียงทุ่งนาเรานะครับเราก็แค่ไปเปิดปิดนะครับตัวปิดนะครับนี่ ตัวเปิดด้านล่างนะครับสวิตช์เปิดปิดน้ำจะให้ลงแปลงไหนนะครับ ก็สะดวกนะครับในการที่จะรดน้ำต้นไม้นะ ไม่ต้องเสียเวลามาก ส่วนด้านทิศเหนือขึ้นไปอีกนะครับข้างๆกันเนี่ยนะครับ มีส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นะครับ ตัวนี้พันธุ์ขาวใหญ่รู้สึกว่าเขาจะแตกยอดดีพอสมควรนะครับเนี่ย หลังจากติดระบบน้ำแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดานะครับเนี่ย นี่เป็นกล้วยหอมทองเพิ่งขยายได้ประมาณ 4-5 วันนะครับเนี่ย นี่เป็นกล้วยหอมทองนะนี่กล้วยหอมทองเหมือนกันครับเนี่ยขยายเพิ่งขยายได้ 4-5 วันได้นะครับ <coughs> นี่ก็เป็นมะม่วงนะครับ พันธุ์อะไรจำไม่ได้แล้วครับเนี่ย นี่กล้วยหอมทองนะครับเพิ่งขยายนะหอมทองขยาย บริเวณนี้ก็ขยายกล้วยหอมทองเพิ่มประมาณ 4-5 ต้นนะครับ 4-5 ต้นนะ อันนี้ลิ้นจี่นครพนม1นะครับ รู้สึกว่ากำลังจะ แทงใบใหม่นะครับเนี่ยแทงใบใหม่แทงยอดใหม่อ่อนๆนะครับออกมานี่หลังจากติดระบบน้ำแล้วนี่ ก็ไม่ต้องเสียเวลานี่เป็นท่อ PE นะวางทั้งระบบเลยนะครับโดย ผมก็ใช้วิธีเจาะนะครับเจาะให้ลงบริเวณ ลำต้นของต้นไม้นะครับ ผมไม่ได้ใช้สายไมโคร PE นะครับ แล้วก็หัวน้ำหยดนะครับใช้วิธีเจาะ แล้วก็ให้น้ำพุ่งไปยังบริเวณ ใต้โคนต้นไม้นะครับ อันนี้บริเวณรอบๆเถียงนานะครับเนี่ยตรงนี้บริเวณด้านหน้าด้านทิศเหนือนะครับของเถียงนาที่พักนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นำเสนอระบบผมติดระบบไว้แล้วหมดแล้วนะครับเนี่ย ใช้วิธีเจาะธรรมดานะครับไม่ได้ใช้สายไมโคร PE นะ ก็เจาะให้น้ำพุ่งไปยังนะครับ ต้นไม้ที่เราต้องการให้เขาลงนะ น้ำเนี่ยในบริเวณนะครับ ก็วางระบบหมดก็สะดวกนะครับ เราไม่ต้องใช้ เราไม่ต้องรดเองนะครับเนี่ยเขาลดให้นะครับตั้งระบบให้เขาลดให้ทั้งแปลงนะครับตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ กำลังเพาะไอ้ ต้นอินทผลัมนะครับกินสุกนะครับกินสุก นะครับถามท่านผู้รู้บอกว่าอินทผลัมกินสุกนี่ เมืองไทยเขาไม่นิยมปลูกกันเพราะว่าเวลาออก ผลนี่ชอบออกช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝนแล้วจะทำให้ ผลเนี่ยเป็นราว่าเป็นรานะครับ เขาจึงชอบปลูกพันธุ์ที่ว่ากินดิบนะครับ แต่ผมทดลองดู ผมทดลองว่าจะ ปลูกพันธุ์กินสุกนะครับกินสุกดู นะครับ ก็ได้เมล็ดมานะครับประมาณ 15-16 เมล็ดนะครับก็เพาะลงถุงนะครับเนี่ย ได้ประมาณ 2-3 วันแล้วครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่รอบด้านหน้าติดกับเถียงนาเลยนะครับเนี่ย หลังจากวางระบบน้ำนะครับสาย PE นะครับเนี่ยให้เขาทำการรดนะครับต้นไม้ เขาก็จะทำการรดต้นไม้เองนะครับตอนเช้าเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องเสียเวลารด นะเพราะว่ามันเยอะเยอะจัด <coughs> ถ้ารดทั้งหมดเนี่ยผมว่าคิดว่า เสร็จเนี่ยก็ประมาณวันหนึ่งหรือ2 วันนะครับ2 วันได้ พอเราติดตั้งระบบ ท่อ PE นะครับหัวน้ำหยดหรือ หัวไม มินิสปริงเกอร์เหล่านี้ครับเนี่ยง่ายสะดวกในการที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการรดต้นไม้ นะครับประหยัดเวลาเรานะครับ ต้นไม้เขาก็จะได้รับน้ำนี่สม่ำเสมอทุกวันแหละครับ คราวนี้เราก็จะทำอย่างไรให้ต้นไม้เนี่ยเขาใหญ่โตขึ้นโตขึ้นนะเราจะบำรุงอย่างไรเท่านั้นเองครับ เราจะเสริม ปุ๋ยคอกหรือว่าฉีดน้ำหมัก จุลินทรีย์นะครับที่ผมหมักไว้นะก็มีหลายตัวจุลินทรีย์นี่ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ปลาจุลินทรีย์นมสดนะครับ จุลินทรีย์ไข่นะครับจุลินทรีย์เจ้าปวกนะครับ หลายตัวครับที่ผมหมักไว้นะครับก็นำมาฉีดเรื่อยแหละครับ อาทิตย์หนึ่งก็อย่างน้อยก็1 ครั้งนะครับที่นำมาฉีดนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็นะครับก็ทำไว้เหมือนกันครับ ก็มีหลายตัวนะครับ รู้สึกว่าต้นไม้รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะดีขึ้นหน่อยนะครับหลังจากติดระบบน้ำแล้วนี่ เพราะว่าเขาได้รับน้ำทุกวันนะครับ ถ้ารดเองนี่ ต้องเว้นวันรดนะครับเพราะว่ามันเยอะเยอะพอสมควรนะ เสียเวลาด้วยนะครับ วางระบบหมดแล้วก็สบายนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการ รดน้ำนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดานะครับเนี่ยปลูกไว้ กล้วยน้ำว้านะครับ ชอบอะไรแล้วก็ปลูกไปนะครับนี่เป็นแปลงด้านบนนะเนื้อที่ก็ประมาณ เก็บ2งานนะครับ2งานแหละผมคิดว่านะครับด้านบนนี้นะครับ ก็กำลังปรับปรุงอยู่กำลังศึกษาว่าเอ๊ะทำต้นไม้จะทำยังไงให้มัน ต้นสวยงามนะครับเพราะว่าดิน นาผมแปลงนี้รู้สึกว่าปลูกนี่ต้นไม้นี่ ไม่ค่อยโตนะครับ ก็เติมจุลินทรีย์เรื่อยแล้วครับ เดี๋ยวก็เอาขี้วัวเนี่ยมาโรยรอบๆนะครับเนี่ย ขี้วัวเนี่ยผมมีทั้งหมักนะหมักไว้นะครับเอาขี้วัวหมักใส่กับใบไม้แถวแถวนี้แหละครับรวบรวมมาใส่รถแล้วก็ขนกองไว้ นะครับตอนแรกเนี่ยกองสูง เก็บหน้าอกนะครับเนี่ยอันนี้เป็นขี้วัวนะที่ผมทำการหมักกันนะครับ เนี่ยกองนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ กอไผ่แต่ว่าต้นไม้เขาต้องดูดรากไปเองนะครับเนี่ย ต้นไม้อันนี้เป็นขี้วัว นะครับอันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ทำไว้นะครับทำไว้เหมือนกันนะครับ รอแต่ขยายนะครับก็ออกแดงๆเหมือนกันนะครับเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็นำไปใช้นะครับเดี๋ยวก็รอขยายครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำนะครับ นี่ออกสีเขียวนะครับ นะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วง เย็นๆนะครับเย็นๆนะครับ อันนี้เป็นด้านกอไผ่นี่ก็วางระบบท่อน้ำไว้เฉยๆนะครับ ไม่รู้ผมคิดว่า จะใช้วิธี ปล่อยน้ำให้น้ำนี่ ไปทีละต้นเนี่ยคงเสียเวลานะครับ สรุปแล้วเนี่ยผมก็จะคิดเอาท่อ PE นะครับมาวางนะครับแต่ละต้นนะครับ ไปวางรอบเป็นวงกลมนะแล้วก็เจาะรูนะครับน้ำพุ่งนะครับ ลงบริเวณนะครับใต้โคนกอไผ่นะครับ เจาะทั้ง3รูนะครับแต่ละทิศนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการบันทึก นะครับภาพวิดีโอนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ อันนี้เป็นแปลงด้านบนนะครับที่ปลูกไว้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้แหละครับผมนะครับ สวัสดีครับ